สวัสดีครับ ครูเจนะครับ วันนี้จะมาสอนนักเรียนทุกคนเรื่องการใช้ application เรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ใช่แอปการสอนภาษาอังกฤษนะครับ เพราะพวกนั้นเนี่ยครูรู้เลยว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนเห็นแบบเฮ้ยโหลดฟรีโหลดฟรีโหลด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 กันมาของ บี บี ซี ของอะไรก็ตาม พวกนี้เขาดีมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ค่อยตั้งใจหรือขี้เกียจเนี่ย ฟังไปฟังมาก็โอ้ยน่าเบื่อ ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ที่จะใช้พูดถึงแอปเนี่ยก็คือแอปทั่วไปเลย อย่างวันนี้ที่จะแนะนำคือแอป eatigo นะครับ eatigo คือ application เกี่ยวกับการกินใช่ไหมครับ เห็นก็รู้แล้วเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย อร่อยสดสไตล์ญี่ปุ่น บุฟเฟ่มื้อหรูในโรงแรม อย่างนี้ใช่ไหมครับบอกครู อย่างนี้จะใช้ฝึกภาษาได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็เวลาโหลดมาเนี่ย ไปเปลี่ยนภาษาสิครับ ไปที่ตั้งค่า ภาษาไทยไม่เอา เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าไหนๆแล้วเนี่ยเราใช้เพื่อความบันเทิงเนี่ย ก็ให้มันมีแฝงการเรียนรู้สักนิดนึงใช่ไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะเป็นการเรียนรู้โดยธรรมชาติจริงๆเลยแหละ อย่างที่ครูเขาชอบบอกกันว่าให้ไปฟังเพลง ให้ไปดูหนังภาษาอังกฤษที่เป็นซับไตเติลนะครับ เพราะตรงนั้นได้ไหมได้ครับ แต่ว่าเราทำไม่ได้ตลอดเวลาแล้ว ไปดูหนังเยอะๆ มีข้อเสียยังไงครับ เปลือง หมดตัว เสียเวลาใช่ไหมครับ เพราะบางคนบอกว่าดูฟรี ดูฟรีก็เสียเวลาได้นะครับ ทีนี้เวลา application เนี่ยเราเล่นตลอดเวลาตอนเข้าห้องน้ำก่อนนอน หรือตอนพักงานตอนพักเบรกนะครับ ทีนี้เราก็ดูเมื่อกี้ไปแวบๆ พอเราเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ ทุกอย่างมันก็ดู make sense ขึ้นใช่ไหมครับ categories คืออะไร เขาแบ่งหมวดหมู่ เพราะฉะนั้น category ก็คือหมวดหมู่ใช่ไหมครับ Japanese อาหารญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษเขียนว่าไง แค่ Japanese เอง ภาษาไทยเขียนซะเวอร์เลยป่ะครับ อาหารอร่อยสดสไตล์ญี่ปุ่นอะไรป่ะ ส่วนต่อไปเป็น Hotel Buffet Hotel Buffet หรือคนไทยชอบเรียกกันว่าอะไรครับ บุฟเฟ่โรงแรมใช่ไหมครับ แล้วก็ trending ที่กำลังมา in trend นะครับกำลังคนกำลังฮิตกำลังนิยม rooftop panorama roof หลังคา rooftop ก็คืออยู่ยอดหลังคา ก็คือชั้นดาดฟ้านั่นเองนะครับ ที่จะเห็นวิวแบบ panorama คือเห็นวิวในมุมกว้างนะครับ แล้วก็แอป eatigo เนี่ยเป็นแอปเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งจริงๆเนี่ยอธิบายก่อนจะได้ไม่งงนะครับ ว่ามันคือแอปการจอง เวลาที่เราจะไปกินร้านไหนเนี่ยเราสามารถเลือกเวลาแล้วก็แต่ละเวลาจะมีการลดราคาไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ บางตอนเวลาบางช่วงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางร้านลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ บางร้านลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนมากที่เขาเอามาลงเนี่ยใน top ห้าสิบอ่ะมันก็จะเป็นลดเยอะๆใช่ไหมครับ คนถึงชอบอ่ะทีนี้มาดูกันเอาโรงแรมไหนดี เอา Holiday Inn ละกันครับ ไปง่ายไปสะดวกอยู่พร้อมพงษ์อันนี้ครูเคยไปกินมาแล้วถามว่าดีไหม ดีกว่ากินบุฟเฟ่ตามห้างแน่นอนครับอ่ะพอเราเลือกปุ๊บเนี่ย เราดูเมื่อกี้แล้วว่ามัน สี่จุดสาม ดาวใช่ไหมครับ ว่าคนเขาก็เรตติ้งดีพอสมควรจาก ห้า ดาวไม่ใช่จาก สิบ ดาว ถ้า สิบ ดาวนี่ก็ไม่ไหวนะนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับแอปนี้ก็คือผู้คิดค้นเนี่ย เขาคิดให้มันสะดวกมากครับ คือไม่ต้องใช้คูปอง ไม่ต้องปริ้นอะไรออกมาเลยนะครับ เพราะว่าเราแค่เลือกเลือกจองจองล่วงหน้านะครับ ผ่านทางอีเมล confirm สมัครเรียบร้อย เราก็แค่ไป show up ตอนที่เวลามาถึงแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะ เมื่อกี้delay เล็กน้อย อันนี้อะไรครับเนี่ย สี่ห้าศูนย์ห้า reservations made recently เออ พอเดาได้ไหม มีคนมารีวิวแล้ว สี่ร้อย สี่พัน กว่าคน สี่พันห้าร้อยห้า คนหรือเปล่า หรือว่าอะไรนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าพอเดาอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอยู่แล้วครับ เพราะเราต้องรู้อยู่แล้วอย่างน้อยเนี่ยว่า made มันมาจาก make ใช่ไหมแปลว่าทำแปลว่าสร้าง มีคนทำอะไร มีคนทำ reserve reservation คำนี้ก็ควรรู้ครับ มันแปลว่าการจองครับ reservation เป็นคำนาม มีคนทำการจองเนี่ยพระที่โรงแรมเนี้ย มาแล้ว สี่พันห้าร้อยห้า ครั้งนะครับ recently เมื่อเร็วๆนี้ อย่างเงี้ย เวลาการจองเราเลือกได้หมดเลยใช่ไหมครับ จะเอาวันไหนอะไรยังไงอ่ะสมมติเลือกมั่วๆไปนะครับทำคลิปนี้เมื่อเดือนมีนานะครับ สมมติเราเลือกวันพุธ เขาก็ให้เลือกเวลาอ่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ต่อไปปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ก็จะมีทุกอย่างขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ เวลาดูแล้วจะรู้ได้ยังไงครูว่าราคาเท่าไหร่ กินโรงแรมมันน่าจะแพงไม่เอาด้วยหรอก เขาบอกเลยว่าแอปนี้มันเลยตอบโจทย์ครับ ปกติแพงไหมแพงจริงครับ มื้อเที่ยงเห็นไหมครับ lunch Monday to Saturday five ninety-nine ไทยบาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวกบวกสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็คือ หกร้อย แพงไหมปะครู แต่ถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็คุยกันได้ไหมครับ ถูกกว่ากิน พวกชาบูใช่ไหม หรือว่ากินพวกบุฟเฟ่ตามห้างสรรพสินค้าอย่างนี้ก็ สามร้อย สี่ร้อย อยู่แล้วนะครับ หาเจอยังครับ พอมาดูใน detail แล้วเนี่ย Adult Lunch Buffet นะครับ Monday through Saturday ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ เป็นไงค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าสมมติสายกินเนี่ย กินคุ้มอยู่แล้วครูว่าเขามีอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยอาหารอินเดียนะครับ นานาชาติมาก และที่สำคัญเนี่ยที่นี่ดีตรงที่ Free Flow Soft Drinks คืออะไรครับ เครื่องดื่ม soft เบาๆ ก็คือเครื่องดื่ม น้ำอัดลมครับ มันมีฟองเยอะๆ เบาๆ ใช่ไหม น้ำอัดลมฟรี flow แปลว่าไหลก็คือดื่มได้ไม่อั้น มีอะไรอีก drinking water น้ำดื่ม tea and coffee ชากาแฟ รวมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคือเราเอาเงินไปแค่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ สามร้อย บาทพอไหมมัน สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบ ไม่พอนะครับ ถ้าเอาไปนี่ควรเอาไปสัก สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อย บาทนะครับ ในกระเป๋า เพราะมันบวกบวกอย่าลืมด้วยว่าเราเขาจะบวกค่าทิปกับค่าอะไรครับ ค่า แวต ค่าภาษีนะครับ เนี่ยก็เลยง่ายๆครับ มีเวลาว่างอยากกินใช้แอปนี้ แต่เปลี่ยนนิดนึงขอให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ คุณก็จะสามารถ enjoy การหาร้านอาหารที่อยากจะไปกิน แล้วก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัว ทุกอย่างอยู่รอบตัวเราครับ ไม่ยากมาก ยังไงเจอกันตอนต่อไปครับ วันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ